เชิญกับไปหาหมองจอดด้วยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามบริบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามพาพี่พาน้องมาชมควายงามงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรคือเก่าพี่น้องเนาะมาลัดแจงลัดฮุงคือเก่าพี่น้องคลิปพิเศษปล่อยออกมาก่อนหมู่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญของเด็กๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันเด็กแห่งชาติวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีลูกมีหลานก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อสถานที่จัดงานแต่ละจังหวัดก็มีหลายหม่องหลายบอนพี่น้องเนาะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆเพิ่นก็จัดงานให้เด็กน้อยได้สนุกสนานอยู่พี่น้องนะม่วนๆพาลูกพาหลานไปพักผ่อนวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงาม ถ่ายคลิปพิเศษบรรยากาศการซื้อการขายงัวควายถึงรถพี่น้อง นายฮ้อยเพิ่นก็ใส่ไฟไต่ ไฟส่องทั้งรถแหละพี่น้องรถมาจอดอยู่ก็ขึ้นไปทั้งรถ ลัดซื้อลัดขายกันทั้งรถก็มีพี่น้องเนาะอยู่ถนนพุ่นก็หลายเด้อพี่น้องนะตอนนี้บ้านสมหวังชาแนลเข้ามาในตลาดแล้วทางเขาประตูทางเขาเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็คิดว่าหนาแน่นคือเก่ารถต่อคิวกันเข้าหลาย ยาวอาลาดคือเก่าพี่น้องเนาะตลาดบ้านหนองแกนี่คือคักพี่น้อง ตลาดใหญ่นะครับผม เบิ่งบรรยากาศ ซื้อการขายกันแหละพี่น้องเนาะงัว ลางคนก็เอาไปขึ้นรถแล้วนะพี่น้อง รถเพิ่นจอดอยู่พี่น้องพี่รถนายห้างมาจากทางไกลนะพี่น้องเนาะคันบักใหญ่รถพ่วงหลายพ่วงพี่น้องพุ่น นี่คือเพิ่นจอดรถหลายเลยพี่น้องตลาด ชมพูบุตร เป็นตลาดที่นายห้างมาจากทางภาคตะวันตกเพชรบุรีราชบุรี อ่างทองทางพุ่นเพิ่นมาพี่น้องเนาะ ไต่ไฟพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการไต่ไฟ ซื้อขายกัน บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามจะฝากฟรีฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่จังหวัดใดอยู่ทางใดก็ทักทายกันมาพี่น้องโดยเฉพาะแฟนคลับแฟนเพจทางสปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายกันมาหลายคนพี่น้อง มาคุยมาพูดมาจากันเวลาผมตอบผมก็ตอบพิมพ์เป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเนาะภาษา พี่น้องทางลาวเฮาเป็นจังไดเนาะอ่านได้บ่เนาะพี่น้อง
10 มหาสารคาม
แต่ว่าภาษาลาวผมก็ยังอ่านบ่ค่อยออกปานใดแต่ว่าก็แปลเอาได้อยู่พี่น้องก็พอได้
ครับสำหรับเจ้าของรถทะเบียน 66 10 มหาสารคาม
ทักทายกันมาแต่ส่วนใหญ่เพิ่นก็พิมพ์เป็นไทยอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นก็พิมพ์เป็นภาษาไทยมาอยู่
ครับไปที่ประกาศแล้วก็เคลื่อนรถจะเข้าด้วยครับ
ทักทายกันมาขอบคุณขอบบุญขอบคุณขอบใจหลายเด้อพี่น้อง
เอาขั้นในลงเรียบร้อยแล้วเคลื่อนรถกันต่อกันครับเด้อเคลื่อนลงไปหาหมุงจอดครับ
ทางสปป.ลาวเฮาพี่น้อง มาเบิ่งงัวเบิ่งควายทางไทยเฮาคือกัน
แล่นขึ้นทางด้านทิศเหนือครับจอดได้ถึงรถน้อยรถใหญ่ครับ
นะพี่น้องเนาะ การส่ง นะพี่น้องงัวควายเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าส่งได้บ่ลาว
ไปเลยครับโบเต็มครับขึ้นทางด้านทิศเหนือโบเต็มง่ายเลยครับ
ก็คิดว่าส่งได้คือเก่าแหละพี่น้องเนาะส
จอดได้ห่ลายครับ
งได้คือเก่านะพี่น้องเนาะ คันอยากซื้ออยากขายมาเลาะชมก็ได้พี่น้องมาเลาะชมตลาด นายฮ้อยจากเวียดนามเพิ่นก็มาหลายพี่น้องจากเวียดนามมาแฟนคลับแฟนเพจเวียดนามพิมพ์มาก็ใส่คำแปลเอาก็พอได้พอ ฟังออกพอเบิ่งออกพี่น้องเนาะเอาพออ่านออกก็ ต่อไปก็เป็นภาษาไทยแหละพี่น้องพิมพ์บ่เป็น ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับแฟนเพจจากต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาทางลาวแน่ทางเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ แฟนคลับแฟนเพจเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตะเช้า ทางเหนือเป็นจังไดเช้าหนาวหรือบ่พี่น้องเนาะตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นว่าตั้งแต่เมื่อวานนี่ได้มีฝนทางไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นอยู่ยังฮ้อนอยู่เมื่อวานมื้อนี้วันที่13แต่ว่าเมฆหลายพี่น้องเมฆหลาย มีเมฆขึ้นมาหลายนะพี่น้องโดยเฉพาะยามแลง ยามเช้ามีเมฆหลายอยู่ก็คิดว่า เพิ่นประกาศว่าสิมีฝนก็ยังรออยู่นะพี่น้องเนาะสิมีบ่ ฝนยามนี้ก็ฝนห้วยดอกบักม่วงแหล้วเนาะพี่น้องเนาะดอกบักม่วงหลังหม่องหลังบอนก็ออกแล้วหลังหม่องหลังบอนก็บ่ทันออกรอฝนอยู่นะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องไฟในห้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันทั้งรถทั้งเรือ พี่เห็นบ่รถบักใหญ่ควายแน่นพี่น้องควายแน่น พุ่นน่ะเพิ่นก็ซองเบิ่งเพิ่นซองกันหาเห็นบ่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆเดี๋ยวแจ้งมาฮวงตามาบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามกับสิไทย การเปิดราคาเป็นรายโตไปให้พ่อแม่พี่น้องรับชมอัปเดตราคาเนาะพี่น้องเนาะราคางัวราคาควายอาทิตย์นี้สิเป็นจังไดก็รอชมเนาะพี่น้องรอชมเบิ่ง อู้ควายเข้ามาหลายพี่น้องพูดน่ะคิดว่าสิแน่นแล้วพี่เนาะ เป็น อีกสัปดาห์นึงที่จะแน่นแล้วผมคิดว่าคาดว่าเนาะพี่น้องเนาะขนาดตาเช้าปานนี้ก็ยังพูดอ่ะเข้ามา หลายพี่น้องแต่ละคันนี่บรรทุกเข้ามาหลายผมยืนอยู่ปากประตูทางเข้านะพี่น้องเนาะทางเข้าสนามทางเข้าตลาด นะ หลายนายฮ้อยก็คึกคักพี่น้องไต่ไฟซื้อขายกันคึกคัก พูดอ่ะ พี่น้องเห็นไฟวะเห็นแสงไฟวะพี่น้องปืบปาบปืบปาบนี่เพิ่นซื้อขายกันทั้งรถแล้วพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ การซื้อการขายกันแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ สายงัวจะเข้าอีกทางหนึ่งพี่น้องสายงัวจะเข้าทางนั้นพี่น้องนะทางนั้น เพิ่นจะเลี้ยวเข้าไปพุ่นแต่ว่าควายจะเลยมาเพราะเพิ่นมี2โซนแบ่งออกเป็น2โซนโซนงัวโซนควายเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลกับบ้านสมหวังชางัวงามก็จะปล่อยมื้อละ2คลิปเนาะพี่น้องเนาะ บ่รวมคลิปพิเศษนี่พี่น้อง คลิปพิเศษนี่จะปล่อยออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้ตื่น ปลุกพี่ปลุกน้องแล้วมาหุงข้าวหุงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หาปูหาปลาให้ลูกให้หลานกินมื้อนี้พาลูกพาหลานไปเที่ยววันเด็กพี่น้องเนาะ ไปเที่ยววันเด็กอยู่ร้อยเอ็ดก็หลายหม่องหลายบ่อนแหละพี่น้อง <coughs> ขออภัย อยู่ยโสธรก็หลายหม่องหลายบ่อนคือกัน จากค่ายทหารเนาะพี่น้องก็มี ก็พาลูกพาหลานไปชมกันพี่น้อง วันเด็กแห่งชาติ นะพี่น้อง มาเบิ่ง พูดนะพี่น้อง หลังจากวันเด็กแห่งชาติแล้วต่อไปวันที่16กับวันครูแล้วพี่น้องเนาะ เด็กน้อยม่วนแล้วต่อมากับครูเป็นวันที่ผู้ใดมีครูก็ถือโอกาสไปไหว้ครูเนาะพี่น้องเนาะทุกคนก็มีครูพี่น้องเนาะมีครูทุกคนผมก็มีครูคือกันทุกปีก็ถือโอกาสไป พบปะไป ขอพรไป สวัสดีนะเพิ่นอยู่ ไปเคารพเพิ่นซื้อดอกไม้ดอกไหลไปซื้อของกระเช้าของขวัญไปหาเพิ่นอยู่ทุกปีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคุณครูผมก็เหลืออยู่บ่กี่คนแล้วพี่น้อง <laughs> ผมก็62แล้วเนาะพี่น้องเนาะเกษียณมา2 ปีนะพี่น้องเนาะครูของผมสิซ้ำใดก็คิดเบิ่งก็เหลืออยู่บ่กี่คนก็เหลืออยู่ นะพี่น้องเนาะก็สิไปหาเพิ่นนะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศแล้วพี่น้องเว้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ รอให้มันสว่างให้มันหุ่งให้มันแจ้ง จังสิได้พาพี่พาน้องออกชม อัปเดตราคาเป็นรายโตไปพี่น้อง ราคางัวราคาควายขึ้นมาปีใหม่กะ ยังทรงๆพี่น้องเนาะยังทรงๆบ่ทันขยับ ตามคาดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายคนวิเคราะห์โดยเฉพาะผมก็วิเคราะห์คือกันว่าน่าจะขยับแน่แต่ว่าก็ เบิ่งตลาดล่าสุด อยู่เชียงหวางก็รู้สึกว่าราคาก็ยังทรงๆอยู่พี่น้อง บ่ทันขึ้น แต่ว่าคำว่าลงนี่คือสิบ่ลงอีกหรอกพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้น ช่วงราคาลงให้ซื้อ อันนี้นายฮ้อยหมูเพิ่นพาว่าเด้พี่น้อง นายฮ้อยหมูร้อยเอ็ดเพิ่นพาว่ายามมันลงน่ะให้ซื้อ บ่แม่นไปซื้อยามมันแพงเพิ่นว่า ยามมันแพงให้ขายเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นแพงไว้เพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าคือความเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีประสบการณ์ ยามถูกให้ซื้อเพิ่นว่าซื้อไว้เลี้ยงยามแพงให้ขายเพิ่นว่า แต่ว่าส่วนใหญ่เกษตรกรเฮานั่น ยามถูกขายเพิ่นว่า ยามแพงจึงซื้อเพิ่นว่า <laughs> มันแม่นความเพิ่นอยู่บ่จักนะพี่น้องเนาะอ่ะ รถเพิ่นมาจอดนายฮ้อยมาจากทางใดเพิ่นมาจอดรถอ่ะเดี๋ยวสิย่างออกไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ รถหลายพี่น้องจอดกันหลาย อ่ะพี่ย่างไปโซนควาย แต่ก็รอให้มันหุ่งแล้วพี่น้องบ่ทันได้ เปิดราคาให้เพิ่นหรอกเพราะมันมืดอยู่ พ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ชัดเจนที่เวลาเปิดไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ <coughs> นี่มาแล้วคันหนึ่งแน่นควายตัวนี้นายฮ้อยก็หุ่มใส่จังซี่ล่ะพี่น้องหุ่มใส่
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียน 7021 สมุทรสงคราม
ไต่ไฟ พุ่นเทิงพุ่นเพิ่นเบิ่งกันเด้พี่น้องนะ
ครับ7021สมุทรสงคราม ครับถ้าโชเฟอร์ได้ยินประกาศแล้วก็ขยับรถจะเข้านะครับ
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะลบรถเพิ่นโอ้รถจอดหลายเด้พี่น้องพุ่น จอดอ่านยาวพุ่นยาวพี่น้อง รถในห้างมาเอางัวเอาควายโดยเฉพาะเด้พี่น้อง แต่ราคาก็บ่ขยับเนาะพี่น้องเนาะ ราคาก็ยังบ่ขยับการซื้อหลายพี่น้อง อ่ะ บ่ฮู้ว่าสิขึ้นยามใดเฮาก็รอไปซะก่อนใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะเกษตรกรเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆ
ครับเอาเวลารถถอยต้องท้ายกันแล้วครับเด้อ
เข้ามาพี่น้องพุ่นควายเข้ามา
ระมัดระวังกันจักหน่อยครับ
คลิปนี้คงสิเอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปปลูกพี่ปลูกน้อง คลิป เปิดหัว บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามจะปล่อยออกไปทั้งสองช่องพี่น้องเนาะ เอาครับครับไปโอ้นายฮ้อยเพิ่นเอาควายไป งัวเอางัวไปไปพี่พุ่นงัวบักใหญ่พี่น้องเพิ่นเอาไปตลาดเพิ่นเอาไปลงเดี๋ยวเพิ่นก็ไล่ไป พี่ ควาย ควายห้อยหมูบ่ผูกอยู่นี่เดี๋ยวสิไปเปิดราคาเพิ่นโอ้ ควายใหญ่พี่น้องเพิ่นจูงไป อ่ะ ครับพบพ่อพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปเปิดหัว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามบ้านสว่างชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเนาะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพบพ่อครับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้คอยชมเปิดราคา ในคลิปที่1ปล่อยออกไปเลยพี่น้องแต่คลิปที่2นี่จะปล่อยประมาณ4 โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามชมทั้ง2คลิปของแต่ละช่องเนาะพี่น้องเนาะช่องบ้านสมหวังชาแนลกับช่องบ้านสมหวังงัวงามนะครับที่ผ่านมาก็ขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่การสนับสนุน <laughs> ว่าสิปิดคลิปก็เว้าต่อ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะครับพบพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสวัสดีครับ